สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอิดสายชนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาใส่ปุ๋ยเตรียมแปลงปลูกพริกนะครับสำหรับพริกที่เราเพาะกันไว้ตอนที่แล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมาลองแปลงปลูกพริกอะไรกันบ้างเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ครับและก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับรองพื้นสำหรับปลูกแปลงพริกนะครับเราได้ทำการเตรียมแปลงกันไว้แล้วโดยทำแปลงขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับระยะห่างของแปลงห้าสิบเซนติเมตรทั้งหมดสามแปลงนะครับโดยเราจะใช้ปุ๋ยที่จะรองพื้นนะครับเป็นปุ๋ยตา ที จี เอ โก กับภูไม้ซัลเฟตนะครับโดยปุ๋ย ที จี เอ โก นะครับจะมีมูลสุกรนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลเป็ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และกากน้ำตาลนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโดโลไมต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารนะครับให้กับดินแล้วก็บำรุงดินให้เรามีธาตุอาหารได้นานขึ้นนะครับส่วนภูไม้ซัลเฟตนะครับก็จะช่วยปรับดินนะครับให้ร่วนซุยแล้วก็ปรับค่า พี เอช ของดินให้เป็นกลางได้ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยของบริษัทไทยกรีนอะโกกันเลยนะครับครับโดยการใส่ปุ๋ยการเตรียมแปลงปลูกพริกนะครับเราจะใช้ภูไม้ซัลเฟตนะครับหนึ่งกระสอบยี่สิบกิโลต่อหนึ่งไร่นะครับ ผสมกับปุ๋ย ที จี เอ โก นะครับโดยใช้สองร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับโดยเครื่องหว่านปุ๋ยนี้นะครับจะมีพิเศษคือสามารถคลุกปุ๋ยข้างในตัวได้เลยนะครับโดยเราไม่ต้องมาผสมปุ๋ยด้านนอกนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมแปลงปลูกหรือว่าเตรียมดินปลูกนะครับฉบับไทยกรีนอะโกนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะทำวิธีการปลูกพริกมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ